คุณแม่คนจีนบอกว่าวันนี้จะมาตากพริกเพื่อเก็บไว้กินในช่วงหน้าหนาว
你看到吗？看到吗？看到吗？
啊，你很正常的好不好？
我又看到一个虫子了，怎么这么多虫子啊？
就一个辣椒好还没打药水。
แล้วผมก็ถามคุณแม่ว่าหน้าหนาวประเทศจีนไม่มีพริกหรอ
冬天啊，外地的辣椒有，外地辣椒不香，是我们自己种的辣椒啊，香一些，辣一些。
คุณแม่บอกว่าที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าจะได้เอามาผัดกับเนื้อสัตว์กินในช่วงหน้าหนาว
แม่เขาบอกนะครับว่าถ้าใส่เกลือแล้วอ่ะแล้วเอาไปตากอ่ะจะทำให้สีของพริกนะครับ ไม่เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับใช่ที่地上吗？
是的，妈妈在找干净的地方。
是的，我觉得都不干净。
擦一下灰就可以了，呀，好。
<laughs> 我更不敢吃了。妈妈看一下， <laughs> 我更不敢吃。ตอนนี้คุณแม่กำลังหาจุดที่สะอาดจุดใหม่นะครับ 妈妈给我们看一下，有多干净。
什么时候来收呢？
就喂。
ช่วงเย็นเรากับคุณแม่ก็มาเก็บพริกที่ตากเอาไว้
都变这么小了，你看，เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอากลับบ้าน。